ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่กันนะครับ อัปเดตขึ้นมานะประจำสัปดาห์นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาตามโซโลกันนะครับ เพราะว่าโซโล New World เนี่ยเพิ่งเข้าเซิร์ฟใหม่ๆเลยนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตามหาตัวนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามี login นะครับ อันนี้ login เร็วมากเลย คือ login แค่ สาม วันนะครับ ได้เลยโซโล New World มานะครับ แต่ว่าอัพยากนะครับ มันสายสายแสงนะผมเรียกสายแสงอัพยากหน่อย เดี๋ยวเราจะไปตามหากันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ผมมีไอ้นี่อยู่อ่าอะไรนะเนี่ยชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มีถังเบียร์ ก็วันนี้ผมก็จะแนะนำหลายอย่างนะสำหรับการหาเพชรง่ายๆเลย แล้วก็ได้ของรางวัลคุ้มกว่าเยอะ เอาจริงๆถ้าคุณไม่เสียดายนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มถังกันดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ออกโซโลผมก็ขอลูฟี่ก็ได้ แต่ลูฟี่ผมมีเยอะนะถ้าจำไม่ผิด แต่กิจกรรมของเขามาใหม่เนี่ยคือดีนะครับ ดีมากเลยผมว่า มันคุ้มอะเอาจริง เดี๋ยวผมสอนวิธีแบบเอาให้คุ้มเลยกิจกรรมสัปดาห์นี้นะ ถ้าใครทำได้ก็ดีเลยอะ เดี๋ยวเรามาหากันดีกว่านะครับ โซโลออกหรือเปล่า อ้าว ออกลูฟี่เฉย อะไรครับเนี่ย ผมอยากได้โซโลอะ ไม่ออกโซโลไม่เป็นไร ออกลูฟี่ก็ได้เนาะ ต่อไป แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยประจำสัปดาห์ที่ผมว่ามันแจกเยอะนะ ไอ้ตรงถังถังถังเบียร์เนี่ยแกลลอนเบียร์เนี่ย ผมว่ามันแจกตัวละครเลยอะระดับ เอส เอส ด้วยนะ มีลูฟี่กับ อุซบแล้วก็ฟูจิโทระนะครับ ก็หาบาร์บาร์คุ้มเลยเนี่ยผมได้ลูฟี่มาฟรีๆแหละ แค่สุ่มถังอะครับเอาจริง สุ่มแกลลอนนะครับไม่ใช่ถัง มันจะมีกิจกรรมมานะครับ ก็คือกิจกรรมตีบอสนะ แต่ผมจะพาไปดูตอนหลังว่าตีบอสเนี่ยให้ยังไงให้คุ้ม คุ้มแบบคุ้มจัดๆอ่ะ เออ เดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้กันก่อน ผมอยากได้โซโลมากเลยนะ ผมจะเอาไปแทนเอสอ่ะ คือเพราะว่าตอนนี้เอสผมว่ามันก็มีประโยชน์นะเอสอ่ะ ถือว่าแต่ว่า ในทีมอ่ะถามว่าเอสเนี่ยมีประโยชน์ยังไง คือการแบบว่า โต้กลับนะครับ แต่ตอนนี้ลูฟี่เข้ามาแทนแล้วโต้กลับของเอสเนี่ยคือ ไม่ชนะครับ ไม่ไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วเนี่ยเราจะมาลุ้นอ่ะตรงที่ชิ้นส่วนกันต่อนะ อันนี้ชิ้นส่วนนี้ธรรมดาไปครับ ก็ ชิ้นส่วนระดับ เอส เอส ลุ้น เอส เอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้หรือเปล่า สามใบ ยากนะเนี้ย ผมได้น้อยนะ โอกาสได้น้อยมากเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เอาใบแรกก่อนครับ นะโรบินครับ ระดับ S นะครับ แฟรงกี้ระดับ S ครับ แล้วก็นี่ S ครับ ระดับ เอส เอส ก็ผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว S อะ <laughs> อันนี้ค่อยเปิดนะ ผมยังไม่มีตัวที่อยากได้ เอามาเปิดนี้ก่อนนะครับ สองใบ เราลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ ผมอยากได้โซโลมากเลยตอนนี้ ผมปั้นให้สุดเลย โอ้โหเซนโกคูมาทำไมเนี่ย <laughs> เหลืออีกใบครับ ไม่เป็นไร โซโลครับ โซโล ขอร้อง นั่น ลูฟี่อีกแล้ว ผมมีลูฟี่เยอะเลยเนี่ย ขึ้นได้หลายปีกเลยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อนะ โห ลูฟี่ผมเต็มเลยครับ ได้มาสามตัวนะแป๊บเดียวลูฟี่ อันนี้ผมค่อยเปิดก็แล้วกัน ก็เก็บไว้ก่อนนะ ต่อไป เดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มถังปะ เดี๋ยวผมไปสุ่มถังกันต่อนะ ถังผมเต็มหรือเปล่าตัวละคร เออ ถังผมเต็มว่ะ เดี๋ยวผมต้องไปย่อยตัวละครกันเดี๋ยว นี่กิจกรรมโซโลสามวันนะครับ วันที่สามยังได้สามสิบอันนะ ต้องต้องรออะ ไปหมุนคอยหมุนสปินก่อนครับ ผมจะเอาใบใบเขียว เพราะมีร้านค้าใบเขียวนะครับ ตัวละครห้าดาวในนี้ออกยากนะ ออกยากกว่าพวก เอส เอส เอง จริงๆ ในนี้ออกยาก ออกยากมากอะ โอกาสออกแค่แค่น้อยอะครับ น้อยมากอะ เออ มีแต่คนบอกครับว่าหายาก แต่กล่องจดหมายมีอะไรครับ อืม เดี๋ยวผมจะไปสอนตีบอสกันนะ โอเค เข้ามากิจกรรมรายเดือนไอ้รายสัปดาห์นะครับ เนี่ยตีบอสผมมีสามสิบห้า ผมมีวิธีที่ทำให้มันคุ้มนะ เอาจริง มีวิธีทำให้คุ้มมากเลยอะไป ถ้าสมมติคนไม่เสียดายนะ เอาจริง คนแบบไม่เสียดายใบใบเขียวอะครับ ร้านใบเขียวอะ ใบใบเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยกิจกรรมเยอะแยะเลย เนี่ยแจกระดับ เอส เอส เลยครับ ห่างแค่สิบอะ มีโซโลด้วยนะ ร้อยห้าสิบอะ เนี่ยผมจะเอาอันนี้ให้ได้เลย เดี๋ยวดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ผมทำไม่ได้อะ อย่างน้อยแม่งดาวส้มก็ยังดี เอาจริง โซโลอะ ผมมาแทน S เลยนะ อืม สมผมรู้สึกว่า กิจกรรมอาทิตย์นี้มันมันคุ้มกว่าหลายอาทิตย์เลยนะ เกือบจะทุกอาทิตย์อะ ผมว่าคุ้มนะ คุ้มตอนไอ้ตรงแกลลอนอะ แกลลอนถังเบียร์ เอ้ย มันให้ตัวละคร เอส เอส มาสามตัวเลยคุณดู สี่ตัวรวมโซโลด้วย อืม เนี่ย ผมจะทำให้คุ้มเนี่ย ผมมีเจ็ดพันเนี่ย เจ็ด เจ็ดพันแปดเนี่ย หาไงให้คุ้มเนี่ย คุณเห็นป่ะ ดาบเนี่ย เอาไปตีบอสเนี่ย ผมว่าคุ้มสุดนะ เอาจริงถ้าคนแบบไม่ต้องการอะไรแล้ว ไม่หวังอะไรมาก ไปหวังหาแบบตัวสุ่มดาวเยอะๆ เออ เนี่ยผม ผม ผมรู้สึกคุ้มกว่าเพื่อนนะ ผมเลยเอาเลย ก็เอาให้หมดนะครับ เซฟหมดไปเลยครับ อืม ผมแนะนำนะ ถ้าใครทำตามผมก็ได้อะ เอาจริงๆ คือมันคุ้มนะ แล้วก็ซื้อในนี้ก็คุ้มนะครับ ก็ถ้าซื้อในนี้มันก็ห้าสิบครั้งอะ เอาผมตีว่า เออ สมมุติคุณมีเพชรอยู่ประมาณหมื่นเพชรเนี่ย เพชรคุณจะเหลือประมาณแปด แปดพันนะครับ แต่คุ้ม คุ้มเพราะเพชรหายก็จริง แต่ว่าคุณได้ของจากตีบอสอะ เพียบครับ เยอะกว่าอีก สองพันอะ เท่ากับคุณได้ทั้งถัง ได้ทั้งตัวละคร ได้ ได้มีโอกาสลุ้นชุดลุ้นอะไรด้วยนะ เออ ผมบอกว่าคุ้มจัด คุ้มมากครับ เอาจริงๆ เนี่ย ผมก็ตีไปเรื่อยๆนะ ผมก็ชิวๆไป เนี่ยมันได้ถังด้วยนะครับ ได้แกลลอนนะครับ กับถังเบียร์ นี่นะครับ แกลลอนก็มาครับ ก็เอาไปทำภารกิจโซโลก็ได้ เอาจริงๆ ว่าคุ้มมากอ่ะ เออ แต่เราก็ต้องไปเรื่อยๆ แต่ผมจะ ขอ ข้ามไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากผมตีบอสเสร็จ ผมก็ได้มาสามสิบอันนะ ผมจะเอาไว้นี่ก่อนเลย <laughs> ผมจะไปเอาโซโล่อะ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า มัน ผมรู้มันออกยากกว่า เออ ออกยากกว่าลูฟี่นะ ผมสุ่มสองใบลูฟี่ออกทั้งสองอะ ตอนที่ผมมีอะ ก็ขออภัยนะเมื่อกี้คือผมไม่ได้อัดคลิป ผมลืม อืม ก็ผมได้เป็นเซนโงคุมานะครับ ก็เดี๋ยวเราได้ถังมาเราจะไปสุ่มต่อครับ ผมได้มาจากตีบอสนะ ผมอยากได้โซโลมากเลยอะ มันหายากครับ มันไม่ได้ เรามาดูจดหมายกันดีกว่าครับ เราตีไปเยอะแล้วนะแกลลอนเนี่ยได้อุซบมาด้วยนะครับ ฟูจิโทระด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ก็ผมแนะนำนะกิจกรรมนี้ รู้สึกว่าถ้าไม่เปลืองตังค์แบบผมนะที่จะไปหาโซโลอะ ใช้สามสิบ เสื้อของฟูจิโทระไปซื้อไอ้นั่นอะ ผมว่า <laughs> เอาไปซื้อตัวละครอะ ว่าคุ้มกว่านะ หกดาวตัวละครหกดาวแต่ละสายอะ ผมว่าคุ้มกว่าเยอะเลย แต่ว่าผมอยากได้โซโลขนาดนั้นเลยไงก็เลยไปสุ่มแม่งไม่ได้ตกลง โอ้โห เหนื่อยเลยครับ เออผมมีไอ้นี่ไอ้นี่ไว้ทำอะไรวะ อ๋อหาชุด ผมไม่เคยได้ของดีเลยนะ เอาจริง แล้วมาดูกันว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่า ผม ผมไม่เคยได้เลย ได้มาแต่อะไรกันไม่รู้ ก็เปิดทีเดียวเลยครับ สี่สิบ เปิดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะ ก็ได้ของเกลือมาเนาะ ก็ไม่เยอะ เยอะไม่เยอะมากครับ ของเกลือทั้งนั้นเลย ก็ธรรมดาแล้วเนาะ ไม่มีของโหดๆอะครับ แล้วก็ เออ เมื่อเช้าผมตื่นไม่ทันเว้ย ไอ ไอหมันอะ กิจกรรมเดินเรือที่มันแจกหมันสิบอันอะ ผมตื่นไม่ทันเนี่ย เพราะว่าผมร้องเลยอะ ผมขาดแค่สามอันนะ ผมได้อุซบเลยอะ กับผลปีศาจสิบลูกอะ โอ้ ไม่ไหวว่ะ ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ ว่าทำยังไงให้คุ้มนะครับ ก็แล้วแต่คนเลยครับ ก็ขอบคุณครับ